ยามมื้อเช้าบรรยากาศดีดีพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝน ทั้งฝนทั้งลมบักแห้งๆหนึ่งเนาะ งาใหม่งาโกกระถินในบอนขอกงัวสวรรค์หันจนฮักแล้วก็ต้นดอกจำปา เดี๋ยวขึ้นเมื่อสิไปอัน ถ่ายสู่เบิง ตื่นเช้ามาก็เลย ลงมาซองเบิงน้ำอยู่ไหนา มันลมแห้งแต่ฝนหาบ่ได้แห้งปานใดเนาะเบิ่งมันตื่มกะซ้ำนี่แหละ หักน้ำในนาที่มันแห้งแล้วมันก็บ่ค่อยสิอ่างดอกเด้อ่างแต่ในหนทางนี่แหละ สบายดีสบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนยินดีตอนหับเข้าสู่ส่องสาวันลั่นทุ่งเด้อเนาะ ลงมาส่องเบิ่งป่าพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า มาส่องเบิ่งป่าหน่อยที่เฮาปล่อยไว้นี่แล้วเนาะ ตะเว้นกำลังขึ้นตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าเด้ โอ้ยว่าแต่ฝนสิแห้งขอยเลยคิดว่าสิได้ลงไปยามโต่งยามลี บัดแล้วมีดซีรี บรรยากาศทุ่งนา เดี๋ยวสิพาแหวน้องก่อน พาแหวให้นะ ว่าสิเอาน้ำเข่าอีกเนาะน้ำให้นะซ่อนหามันอยากตื่นอยู่นี่นะ แต่อีพอเรายังบ่ได้มาปิดท่อในหันนะมันหอดเวลาตุนลงมาแม่ หัวคนมามาถ่ายกินอาหารบางทีผู้ เดี๋ยวสิมาเกลือป่าสุเบิงก่อน แต่ว่ามันติ่งน้ำมันขุนฝนตกคือสิบ่เห็นโตมันเลยเนาะ แดดกำลังออก ว่าสิไปส่องเบิ่งเห็ดแต่ว่าแม่ยายรุ่นระบบไปนำ ว่าอยากไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกอีกชุมเจ้าเอ้ย อาหารป่าหน่อยมันก็ยังเป็นเบิดหนึ่งอยู่พี่น้องเพราะว่าป่ามันทันได้ใหญ่เนาะ ป่ามันหลายซ้อนก็ ตะกี้ตั้งใจว่าเขาสิปล่อยธรรมศาสตร์หั่นแหละ ก็อยากให้มันใหญ่ก่อนช่วงหนึ่งก็คือเอาอาหารนะมาซอยเกลือเนาะปกติพอเราอยู่ขี้งัวลงมาให้กินแล้วก็คือถ้าเขาเกลือเบิดสอบหนึ่งแล้วก็ว่าสิปลา พอมันใหญ่วิทย์ตอนช่วงปึ๊บแล้วมันก็จะใหญ่เลยเห็นนะ น้ำก็ตื้นตื้น เบิ่งปลา อืม หวดตั้งแต่ตะพังที่ลง ปลาเค็งก็จักตัวใดปลาเค็งหน้าปลาเค็งบ่หน้าเอาโลด เพราะว่าปลาเค็งอันหน้ากับปลาเค็งพันธุ์น่ะก็ปล่อยลงบ่อนเดียวกัน เด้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 ปลาตะเพียน พอได้แยงอยู่เวลามานั่งตูบกันเนาะ บางที่นะบางโตะมันก็บ่ได้ออก บ่ได้ออกมามันมาบ่ทั่ว เคยแล้วเดี๋ยวนี้นะ ได้ยินเสียงคนมาแล้วแม่นมาหลุดหยุ่มหยุ่มแถวขอกคันนี่นะเนาะ เคยเกลือแล้วกินเป็นแล้ว เห็นแต่น้ำค้างในใบเขานะพี่น้องเขาก็บ่อยากเสมอกันบางทีงามเป็นจุดเป็นจุด ทั้งต้นกุ้งนะคืออยากลุบๆอยู่ แล้วก็ทั้งกลางๆให้นะก็บ่ทันได้ขึ้นอยู่ แต่ว่าสองขอขั้นน่ะก็ ว่างามอยู่ ปลาตะเพียนน่ะอยากซ้ำสองนิ้วมือแล้ว ป้าโถ ปลาเขาในซัมซิมุนนะเพื่อปลาใหญ่เนี่ยมีแต่ปลาที่มักซี่มักแทงเนาะ ปลานิลกับปลาเค็งนะมัน เจาะหลอดพื้นเขาเลยนี่ อุ้ยเด่นนะเด่นนะเด่นปะ เด่นเด่นเด่นมากินแล้วเด่น อุ้ยปลาดุกก็มีชุมเจ้า เด่นนะเห็นปะ อยู่ในข้างต้นเขาเห็นแต่หนวด เพิ่นกินอยู่ในพุ่น เบิ่ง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 ปลาดุกเพิ่นก็มากินอาหาร แต่ว่าปลาดุกนะซ่อนบ่ได้ปล่อยเดี๋ยวน่าจะเป็นปลาดุกนะที่น้องทำเอามาปล่อยมั้งบางทีกับตัวที่มันบืนมาแหละ โอ้ปลาหน้าก็กินเป็นเนาะ หลังจากที่เกลือปลาแล้วสิพาลงไปซองเมืองน้ำให้นาเด้มันก็ตื่มอยู่พี่น้อง เพราะว่าให้นาลุงไข่น่ะเกือบสิได้งมเลยเด้เมื่อวานนี้น้ำก็มาตื่มเออ ก็เยอะไปอีก คันแม่นตกเติมอีกทุกมื้อก็คือสิบ่ได้เอาปลาขอนเลยเนาะ ตกมาจากเถื่อเถอะเมื่อยเอาเด้ เสียดายปลาปลาขอนตายเน่าถิ่ม ขนาดเลาะอยู่ซุมื้อก็ยังเอาบ่หวาดบ่ไหว เลาะมือได้ก็ว่าเลาะทั่วอยู่สุดท้ายผัดยังมีเน่า อันเน่านะหลายกว่าที่เอามาอีกเด้พี่น้อง บางไห้ก็จักหลักแห้งตั้งแต่ตอนใดคือยังว่าไปเบิ่งนะยังอยู่ แต่น้ำเท่านี้มันอาจจะซึมลงมาแต่น้องสวรรค์นะ แต่หน้าไห้ใหญ่อะ มันทันได้แห้ง ก็มีแต่สามสี่ไห้ลงไปนี่แหละบ่ทันได้แห้งป๊าดแดดนะซ้ำว่าแดดแปดโมงเช้าเอาโลด โพดโพ กับบรรยากาศทุ่งนาสีเขียว ป้าดเฮาแนมไปนะเห็นบ่น้ำตามใบเขาเนาะพี่น้อง มันยังเศร้าๆอยู่ มันมีน้ำค้างตามใบเขานะ ทุ่งนา คือส่วนสิบ่หลอลงหลุมดอกเด้อ สิขึ้นเมื่อเที่ยงละ เอ้
อ่าบากตุ้น
ย เช้าหาปลาขอนแล้วบ่ลุง
อยู่ฝนตกเลยเนาะ
ตกก็ว่าแต่สิแห้งแม้ว่าสิได้ไปยามลี่อยู่
น้ำเพิ่มแล้ว
ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึงจากที่แบบบอนที่กำลังสิพองมก็เยอะไปอีก
สวัสดีพี่น้อง ต้องรอเบิ่งน้ำหน้าก่อน
อ่ะไปอีพ่อก็ลงแล้ว
อืม
ส่วนมาฮอตนี่
เบิ่งเขาน้ำนี่แหละเขา
พอได้แย่งอยู่ใดมันก็เคี้ยวกลุ่มขึ้นมาแล้วเด้เขา เลาะอยู่กับหมา เขาแถวตากายหลังจากที่เฮาลกหญ้าออกขนาดทุกคน แล้วก็หว่านปุ๋ยถื่นใส่มาบัดนี้เออเคี้ยวอุ้มทุ่มอย่าคือเขาแล้วเด้ตะกี้น่ะเหลืองสดหลอดอยู่ ตอนนี้งามแล้วเนาะ งามแบบตัวแขกอยู่ คนมาเห็นก็มีทวงว่าเออเขาในนี้คืองามแท้นะก็งามแต่ในนี้แหละ <laughs> หอยจักยังบ่ฮักใบมะฮุ่งลงให้หอยก่อนเด้อ ต้นบักฮุ่งต้นเตี้ยๆนี่แต่ว่าหมากดกดก ผู้ สะอ่อนแต่หมากเพิ่นพี่น้อง ท่านได้ปิดไปซีมเบิ่งจากเถื่อได้ยังบ่ทันได้ปิดไปตำ ปอด มันเปรียบเทียบให้เห็นว่า แม่คนเดียวนะสามารถเลี้ยงลูกได้เป็นสิบ เนาะ คล้ายๆคนเลยเบิ่งตีลำต้นแม่นะสำนี้ แต่ว่าลูกนะดกตั้งแต่เหงาหอดปลาย ดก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  ปลาก็มีไปทั่วให้ บางโตมันก็บ่ได้ไปกินแล้วมันอยู่คนละสนเนาะ บวบอยู่ลุมก็มีอยู่เครือหนึ่ง ปะ สิย่างไปปิดไฟก่อน อยู่เฮือนน้ำช่วงนี้มันเป็นยามนาเนาะ เฮาแนมไปทางใดบ่ว่าเฮาสิลงทงหรือว่าอยู่ ตามอ้อมแอมอ้อมแอมข้างเฮานี่ก็คือ จะมีแต่สีเขียวเต็มเลย เขียวกระจีมีชีวิตชีวานะทุกคน ป้าดในนี่จนอยากเพียงแอวเขานะ งามหลายแล้วบัดแล้วแหละล่มนี่ค่ะเบิ่งมันอันอยู่ในโฮม เสียงเกิบเด้อบ่แม่นเสียงอันอื่น ออดแอดออดแอดอยู่ อันนี้น้ำบ้านสวน ข้างหน้านี่แม่เฒ่านะสอมคือข้างหน้าคนจีนคนเวียดนี่แหละ ยังเหลือแต่พ่อได้ย่างคันตกลงนี่ก็ข้อหักพุ่นเด้อ <laughs> อย่า ฮอดแล้ว นี่มาเบิ่งอยู่อีกมุมหน้าบ้านสวนก็จะเห็น เวลาตื่นมาก็จะจดสดชื่นแบบนี้เลยทุกคน อันนี้ผักอีตู บัวละพาอยู่ฝั่งนั้น เขาบ่ให้ปลูกไก่กันเนี่ยมันสด เอ้า ดอกไฟมาแต่ใส่นี่ มีความว่าลมเมื่อคืนในซ่อนจนมานอนหนีบ่ได้เฮ้ก็เลยนอนเถียงให้อีแม่ ลมแห้งแห้งแล้วมันก็ฟ้าแตกข่อยก็ย้านเนาะ ข่อยก็เลยบ่มา อันนี้จุดเกาะ ออกเนี่ยออก ก็คือยังอยู่ในรักในคอกอยู่ บักเขียบกับบ่ทันได้สุกได้หยังเดียวปีนี้บ่ค่อยสิดกพี่น้อง อีแม่เพิ่นปลูกนี่ อันนี้เอาขี้แกบมาใส่หายมือก่อนนอนบ่ได้เนาะแม่ยายรุ่นแล้วไปเอามาใส่ มันเหนียวใส่เพื่องก็ได้ยังซ้ำนี่ น่าจะได้ซื้อเพื่องให้งัวอีกได้นี่ โอ้ย บักกะทินมันหักลงมาตั้งแต่ถึงผู้ กล่องเอ็ดเลด ความว่าล้มเมื่อคืนนี่นะคือ ถึกใจงัวพี่น้องแนวนี้นะเนาะ มักคือหยังนี่ นี่ หักลงมาผาดงาจำปาลมลม เบิ้งแท่นะงามันก็อยู่ทางพี่ได้ พี่ งามันน่ะกะบังกะลี่อยู่ได้มันฉีกลงมาเฮ้ ผู้ สองงา ความแห้งความลมนี่บ่ให้เว้าเป็นตาย้านเนาะมันสามารถพัดเอาเฮือนคนหรือพัดอหย่างต่างๆไปได้เบิดเลย เว้าน้ำลมนี่นะบ่ได้มีว่าให้ บ่แม่นสิว่าลมเย็นธรรมดา ทำอีแต่ก็เย็นอยู่บัดแห้งมาแห้งมาก็เป็นตาย้านพู้นแหล้ว หาเก็บหมากแก่มันไว้อัน ไปกินกับตำบักหุ่งก่อนเด้อ บักกะถิน โอ้มีแต่หมากกระเทินค่ะ ท่านได้เป็นใน พาเลาะหอบเดินก่อนเด้อมื้อนี้ไอ้สิเป็นต้นงาเด้อทุกคน นี่ <coughs> ต้นในงา อันนี้สิเป็นในงาดำของแม่ยายลุน งาดำค่ะบ่ได้ซื้อดอกแต่ละปีนะ ละวานไว้ตามเดินในงัวควายบ่ได้เฮ็ดใส่มัน อันนี้ต้นมะเขียบ ปีนี้ในนี่สุกซ่า ปกตินะมันสิสุกพร้อมกันได้กับในบ่อนอันเฮาปิดมื้อก่อนนะ ปีนี้มันทางไกลใหญ่ พามาส่องสวนกันเด้อ เบิ่งเพิ่นมุงหลังคา มุงหลังคาให้เครื่องปลูกของฝังเพิ่น จ้าดือ อันนี้โลกขายเบิดแล้วเนาะ คนมาซื้อทุกมื้อ อันนี้สิเป็นหอมป้อม ยังเหลือแจหนึ่ง กับเพิ่นบ่งผักตั้งสาย แล้วก็มีผักสลัดกับผักกาด นี่ บัวนี่ก็เบิด อันนี้สิเป็นผักหอมหอบใหม่พี่น้อง อีเมลเราปลูกซ่อนไว้เรื่อยๆ เพราะว่าเฮาขายตลอดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักกาดกับผักชี สวนใหม่สวนปีนี้ หญ้าบ่ทันได้หุ่มปานใดดอก ได้หลังคา แนมเข้ามาบางคนสิบอกว่าโคตรโหกเก่านะสวนสิอยู่วังนี่เนาะ แต่ว่าดินในนี่มันบ่ค่อยโอเค เวลาหดมันก็คือน้ำนะมันซึมไปเบิดมันบ่เก็บความชุ่มหั้นนะ เพิ่นย้ายมาปลูกอันนี้ก็ว่าไคแน่อยู่มันเป็นดินใหม่ หลายคนแนมมาก็สิบอกว่าคือหกแฮงขนาดเนาะเฮือนเนี่ย แต่ว่ามันก็บ่ได้หกธรรมดาเด้พี่น้องหกแล้วมันได้เงินเนาะ <laughs> หกแล้วดูหกเครื่องปลูกของฝังมันก็ได้ขายบ่ได้หกขี้เหงื่อ <coughs> นี่ ให้มันหกโหลด ขันหกเครื่องปลูกของฝังแล้วมันก็ได้เงิน อันนี้สิเป็นแตงหอบที่สาม กำลังขึ้นข้างจ้า รุ่นเด้อเนาะว่าตัวนี้หันสิดกบ่สิได้เก็บขายดนส่ำใด อันหอบที่สองของแม่ใหญ่รุ่นน่ะ ในนี่ในเฮือนนี่น่ะเป็นดกอีหลี ได้ขายตลอดเลย ได้ขายหลายอยู่เด้ ถั่วก็กำลังขึ้นข้างพอดี ช่วงนี้ของขายก็เลยบ่ค่อยสิมีหยังมีแต่ผักหอม แต่ผักหอมกับบวบ บวบนะเชื่อบ่ซุมเจ้าว่าอันนั้นน่ะคือบวบเหงาเดียว แล้วมันแตกออกไปทั่วทีปเบิดแท้ ญ้อนเด็ดยอดมัน ขายนำก็บ่ทัน เก็บใหญ่นำบ่ทันขายเบิด เบิดแล้วเครื่องปลูกของฝังสวนแม่ใหญ่รุ่นก็มีอยู่ส่ำนี้แหละข้าวโพดหักไปต้มแล้วเมื่อคืนนี้แต่ว่าหักเมื่อวานนี่บ่ได้ถ่ายสู่เบิ่งเสีย โอเคทุกคน มาอาบน้ำเปลี่ยนชุดกินข้าวเช้าแล้วเด้อ คลิปนี้ก็คือไปแล้วเนาะ สบายดี ก็คืออันเห็นเอาผ้ากั้งลงลงนี่นะ ฝนมันสาดเมื่อคืนนี้